นะครับก็เป็นทริป Triumph ท้าดวลฮาเล่นะครับ500กิโล สุราษฎร์ ภูเก็ต พังงาแล้วก็กลับสุราษฎร์นะครับ500กิโลใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวรู้กันครับ เย็นภูเก็ต อากาศโคตรดีเลยครับ โก้ตามมาข้างหลัง นะครับ ก็อีกภารกิจหนึ่งของเรานะครับกับช็อป Triumph ภูเก็ตนะครับ มาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีอะไร น่าตื่นตาตื่นใจบ้างนะครับสำหรับ Triumph คู่แข่งของผมวันนี้นะครับนี่ ท้าดวลกันมา500โลนะฮะ เพื่อ การนี้โดยเฉพาะนะครับ เป็นไงครับพี่โก้ภารกิจของพี่โก้สวัสดีครับ ก็ มาถึง ช็อป Triumph เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
สวยไหมอากาศหนาว
สีดำ
อ๋อผมมันตั้งรถมันนี่
มีเบอร์โทรส่วนตัวติดต่อคุณนัทใช่ไหมครับ
โอ้รถนี่สวยๆทั้งนั้นนะฮะ รถสวยๆทั้งนั้นนะครับสำหรับช็อป Triumph ภูเก็ตนะครับ อยู่ไม่ไกลจาก เซ็นทรัลนะพี่โก้นะ ไม่ไกลจากเซ็นทรัลภูเก็ตนะ
นี่ใกล้เลย
ครับ พี่โก้จะเอารถมาเปลี่ยนนะครับอยากได้ตัวนี้ แต่เหตุผลที่เราไม่ซื้อตัวนี้เพราะอะไรพี่ เมียนั่งไม่ได้
เมียไม่ซื้อเมียนั่งไม่ได้
ครับ
ปัญหาอย่างเดียวเลย
ครับ ปัญหาใหญ่นะฮะคือเมียนั่งไม่ได้นะครับจริงๆพี่โก้ชอบรุ่นนี้มากเลยแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนรักภรรยานะครับก็ตามใจภรรยานะครับตามใจเมีย
สวยไหมตัวนี้สวยไหม
สวยนะครับสวยมากพี่ นี่นะครับ
แล้วก็วันจันทร์เขาหยุดครับ
นู่นนะครับ โอ้โหนี่ ตัวนี้ก็สวยพี่โก้ นี่ขี่ในป่ายางเลยพี่โก้นี่ ขี่ในป่ายางนี่ตัวนี้ ท่อยก
นี่ลืมโทรศัพท์ไว้โทรศัพท์ก่อน
ครับโก้พี่รู้ว่าไงนะครับ
ไอ้นี่ของพวกนี้ยังลดอีก
ฮะ
เห็นว่าลดถึงวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับของ accessory พวกไม่ใช่ accessory พวก apparel ครับพวกเสื้อผ้าชุดการ์ดรองเท้าครับผม
เสื้อผ้านี่เหลืออะไรอ่ะเสื้อหนัง
เสื้อหนังนี้มันราคา16,000โดยประมาณ15,000 16,000ลด60%ครับผมเหลือประมาณหมื่น
ขนาดลดแล้วนะ มีถูกกว่านี้ไหม
มีครับมี
อยากเป็น
พี่โก้บอกขนาดลดแล้วนะนี่นะครับ นี่ครับ Triumph อ้าวนี่ลูกพี่ ใหญ่กรรมการการแข่งขันวันนี้นะฮะกับการดวล500 โลมาลองถุงมือเขาแล้ว
เห็นไม่ได้โรคจิต
นะครับ โชคชิ
ไอ้นี่ชอบแต่ไม่มีไซส์
สีสวยโก้
ใช่มันไม่มีไซส์
สีสวย
ใส่ไม่เข้าเลยอ่ะ
โหสีสวยอ่ะ
ใช่
นี่นะฮะ
อันนี้ได้แต่ไม่ชอบ
อะไร ขี่ Triumph กับเขาเหรอเรา
ไม่เกี่ยว accessory ไม่มีปัญหา
ได้หมดนะฮะ
ได้หมด
<laughs> ผู้ชายคนนี้นะครับ
accessory ได้หมด
ขี่ฮาเล่มา16 รุ่นนะฮะตอนนี้มาอยู่แอบนอกใจหรือเปล่ามาที่ช็อป
ไม่
Triumph เดี๋ยวรู้กัน
ขี่ Triumph นะมาก่อนอ่ะ
นะครับ
ตอนนี้ลด 60% 50%
จริงเหรอ แต่มันใส่ไม่ได้ดิ นี่ชอบ
นี่นะฮะก็ในช็อปก็จะมีทั้งเสื้อผ้า
สีนี่ได้เลย
สวยเลย
ถุงเท้ารองเท้ามีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างให้คุณเสียตังค์นะฮะ ถุงมือสวยๆนะฮะถ้าใครชอบถุงมือนะฮะนี่โอ้
รองเท้าทำสวยนะคุณอ่ะ
มีกาดด้วยมีกาดที่มือด้วย สีสวยมากเลยฮะนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยังใส่ Triumph เลย
สวัสดีครับก็
โอ้อันนี้สวย
อันนี้เป็นตัวกันน้ำครับ
นะครับ
ของ Touring
สวยอยู่นะครับผมชอบสีน้ำตาลเพราะว่ามัน ไม่ร้อนดีครับตอนปะทะแดดนะครับ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ลดแล้ว
เนี่ย
นี่โอเค
ก็จะเหลือประมาณ4,000
โอ้ ได้อยู่นี่
ข้างนี้มือขวาใหญ่ไง
เราเอาไปข้างเดียวก่อน
ตบเมียบ่อย
อุ้ย
มือมันเลยใหญ่
ขอให้ สาธุขอให้ซอเห็นคลิปนี้ด้วยเถิด
เมียแช่งไง
<laughs> เราเอาไปข้างเดียวก่อนได้ไหมครับโก
อ่ะ
เอาไปข้างเดียวก่อน
เขาไม่คิดครึ่งราคา
แล้วเราค่อยรออีกข้างหนึ่งมาจากเมืองนอกเราค่อยมาเอา นะครับโกใส่ได้ข้างเดียวนะฮะเดี๋ยวพาพี่ โกฉีกไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าดิตึงหมดแล้ว ตึงหมดแล้ว
โอ้เสียดายนะเสียดายลดเหลือเท่าไหร่ครับ
2,000 กว่า
โอ้เหลือ 2,000 กว่าบาทเอง
3,900
ถุงมือบางทีถุงมือในงานที่เขามาขายแบบทั่วๆไปก็700-800 1,000 กว่าบาทแล้วนะครับอันนี้เราได้แท้แบรนด์ในช็อปเลยนะฮะ
Made in England
นี่ผู้ดีอังกฤษ นี่คืออ๋ออันนี้เครื่อง 2,500 วันนั้นไปกับโกคันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่นี่
นี่นะครับ Triumph เครื่อง นะครับนี่ราคาเลยอะเครื่อง 2,500 ราคา 985,000 บาทเริ่มต้นที่ 15,000 ผ่อนเดือนละ 15,000 นะครับใครชอบแรงๆนะครับเครื่อง 2,500 จัดไปนะฮะ อย่าถามผมว่าเอาถนนไหนขี่นะครับ ต้องถามใจเราว่ารักที่จะซื้อขี่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวถนนเขาไปหาเอานะครับตัวนี้ คนชอบรถเนี่ยมันก็ชอบทุกอย่างโกเช็ดน้ำลายด้วยนะฮะ ตอนนี้โกน้ำลายไหลอีกแล้วนะฮะนี่นะฮะ ขี่ฮาเล่มา 16 รุ่นนะครับแต่ถามว่าไม่เคยปฏิเสธรถรุ่นอื่นนะครับใครอยากสปอนเซอร์โกก็ลองดูนะครับถ้า Triumph อยากให้โกย้ายค่ายก็ลองให้รถโกสักคัน นะครับ ก็ คือผมอะ ยังรักฮาเล่เหมือนเดิมนะครับนะฮะแล้วก็ หัวหน้าแก๊งผมนะครับโกศักดิ์นะครับผู้ทำให้ผมซื้อฮาเล่วันนี้พาผมมาดู Triumph ครับ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับแฟนๆนะคือโกมาเป็นเพื่อนนะครับมาเป็นเพื่อน พี่เขานะฮะก็เลยเรามาดูกันเล่นๆนะครับโกลองนอนลุงโก้นะฮะเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ไม่มีของ
ไม่มีของครับตัวนี้เป็นของพนักงานครับ
อ้าวแล้ว
แต่พูดถึงแบบนี้ก็ดีนะใส่สบาย
นี่ก็นิ่มดีนะครับราคาเท่าไหร่ครับนี่ถ้ามีของ
จริงๆมีของราคาเต็มมาอยู่ที่ 8,900 ครับลด 60% อีกครับ
ลด 60% เหลือไม่กี่บาทเอง
เหลือไม่กี่บาท
นี่สั่งได้ไหม
60
สั่งได้ครับแต่ว่าจะไม่ได้ราคารถ
4 8 4 อ๋อเหลือ 3,000 กว่าบาท
สั่งได้แต่ไม่ราคารถ
ใช่ครับเราจะลดเฉพาะของที่มีในสต็อกครับก็อย่างเช่นในตัวสีน้ำตาลตัวนั้น
นะครับ นี่นะครับ
มีสีมีไซส์
ผ
M
มยังขี่ฮาเล่อยู่นะครับยังรักฮาเล่อยู่นะครับแต่วันนี้ภารกิจก็คือนะครับพี่โก้เอาแล้วครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะพูดอะไรนะครับเริ่มแล้วฮะเมื่อกี้เห็น ซับน้ำลายอยู่นะฮะเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วฮะ โกเป็นไงบ้างครับ รู้สึก
จ่ายตังค์สิได้ดู
มันจ่ายตังค์ <laughs> โอ้น่าจะมันนะครับ ถ้าผู้บริหาร Triumph ดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากให้โกศักดิ์ภูเก็ตเปลี่ยนจากฮาเล่มาเป็น Triumph นะครับอ่ะสปอนเซอร์มาสักคัน <laughs> นี่ผมชอบไอ้นี่โกเนี่ยจิกโกดิ ครับ ก็ทำมาเพื่อ บี้กัน นะครับ แหมช็อปเขา เย็นสบายนะฮะเย็นสบายนะครับแต่จะร้อนตอนเราจ่ายตังค์นะฮะ ก็มี arm นะครับ arm ต่างๆนะครับ นี่นะครับ arm ของ Triumph นะครับของแท้ที่ศูนย์เลยนะครับก็แวะมาดูกันได้นะครับกระป๋องกระเป๋า ทุกอย่างที่เป็น Triumph ถ้าคุณคือคอ2ล้อและชอบ Triumph คุณต้องมาที่นี่นะครับ กับ ช็อปภูเก็ตนะครับ
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ
ใช่ครับ
แต่ได้จัง
ลุงโก้ขี่มาเพื่อการนี้นะครับลุงโก้ชอบสีน้ำเงินชอบสีดำเหรอฮะ
เฮ้ย นี่ เหลือ 2,000 กว่าบาทเอง
โอ้ลุงอย่าพูดอย่าพูดว่ายี่ห้อหนึ่งที่ลุงเพิ่งซื้อมาเมื่อวานแพงกว่าอีกอย่าพูด
อันนี้คือลดแล้วนะฮะปกติจะอยู่ที่
<laughs> ครับ
4,000 กว่าบาท 4,000 5,000 ครับผม
โอ้ยนี่เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
<laughs> ลุงซื้ออีกคู่ได้นะซื้ออีกคู่ได้ผมมีกระเป๋าเป้
เพราะ มันลดราคา 60%
แบบนี้ลุง ซื้อแล้วเราส่ง EMS กลับบ้านเราอย่าพกไปตอนนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับผม
ซื้อแล้วส่ง EMS ไป
ใช้เอ็มใส่ได้
แล้วก็
นะครับ
ให้แฟนรัก ตายเลยทีเดียว
<laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในภูเก็ตนะครับ โกซาครับโกนี้ อยู่ร้านอะไรครับ อ่านว่าอะไรอ่ะ ฮะ ทอรี่นะโอเค นะครับตอนนี้พี่โก้กำลังวุ่นอยู่กับ
ของใหม่ครับของเล่นใหม่ครับ
กระเป๋าใบใหม่กระเป๋าใบใหม่นะฮะแล้วก็นี่ฮะ
ของเล่นใหม่ครับ
ถ่ายมุงเอ้ยถุงมือ ใหม่นะครับถุงมือใหม่
สาวกไทอัม
เฮ้ยเป็นวานิลาทั้งสามเลยป่ะ
ได้ครับได้ครับอะไรอร่อยวานิลาก็ได้ช็อกโกแลตก็ได้ ตัวเองพี่เอาช็อกโกแลต
ได้เลยค่ะ
อ่ะ เราทำเนี่ย เดี๋ยวสู้ก็จะโซ่ ระวังรถด้วยจ้า